ลานดอกก็เลยว,วันนี้นะคะมาพาทุกคนมาเก็บบลูเบอร์รี่นะคะเก็บบลูเบอร์รี่ไม่ดกเท่าไหร่นะไม่ดกเท่าไหร่มารับจังเก็บจ้า ฝั่งของเราเนี่ยจะไม่มีนะคะจะไม่เหมือนแบบฝั่งอ่าสั่งประเทศนะคะที่มีรูเบอรี่เนาะมีรูเบอรี่ป่านาบ้านเรานี่ไม่มีนะคะบ้านเรามีแต่ที่เขาปลูกกันแต่อ่รู้สึกว่านกมันจะกินเยอะมากเลยนะ นกกินหมดเลยอะเราดูมันตกเยอะเหมือนกันนะเนี่ยอโอ้โหดูโอ้ลูกที่ตกดูลูกที่ตกกําลังงาม <c oughs> ลูกใหญ่นะลูกใหญ่นะลูกใหญ่เหมือนกันอะแต่ว่ามันไม่ดกนะเขาไม่ได้ดูแลอุ้ยเสียดายตกไปละหนึ่งอ่า ปุ้งเตาเกือฮ่าเอ๋ยจะสาสาจะป้้งป้อยจะลุลุคฮัใช่จ้าไปไหนละไปไหนละ,ไไห,นละหนเอ่ยอมันอยู่ข้างล่างเยอะบางลุ่งนกกินหมดเลยลูกไหมนกกินแล้วเรียบ ก็ไม่เยอะนะนไม่เยอะไม่เยอะเพราะว่าตอนแรกเนี่ยเขาให้คนมาเก็บนะก็คือใครจะมาเก็บก็ได้ไงอ,อ,อันนี้แดงไปรอเปล่าเนี่ยบางุูปแดงไปไม่เป็นไรน่าใช้ได้อยู่นะ ลูกแดงๆดงมันยังไม่บางลูกอ่ะเพราะว่ายเยอะนะเยอะนะดูนะเป็นผืนเลยจ้ะมันก็มาหาเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วตัวนี้เขาจะให้คนมาเก็บเนาะนะเขาไม่ได้จ้างคนเก็บนะคะแต่ว่ามันน้อยแล้วนะมันน้อยนะไม่มีคนมาเก็บละ ขาก็เลยให้เรามาเก็บนะเก็บที่มันดีนะ่าจะได้เอาไปขาย Ma. Eh, macam apa? Eh, ni apa?

ินเรียบร้อยยิ้วยนกกินแล้วนกกินแล้วไม่เป็นไรเรากินต่ออหวานมากนกกินไปข้างหนึ่งอีกชั้นก็กินไปข้างหนึ่งแล้วกันนะฮะ yên nên đâu mà cái mốt tao luôn nhớ mà xem tài khoản rồi, là gì ạ? chỉ chuẩn mực đâu anh, chỉ chuẩn mực đâu đi, chỉ chuẩn mực như thế. bây giờ cái gì nhớ to đấy cái mốt à?

<laughs> Mà là ta tao nhiệt cơ nó ta លានដកគលែអានិក្នុងឡៅ

cắt tóc anh dài đấy, Ây à wrong way, <laughs> Nhà mi sụp nha thank <laughs> you สวยมากลูกนี้ยังไม่ดีนะน่ะ รูงนี้ดีแต่มีขี้นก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 โอ้นกกินละลูกนี้ใหญ่มาก ลูกย้ายใหญ่หญนี่ลูกนี้ก็ใหญ่สองลูกนี้ใหญ่มากลูกนี้เหมือนกันใหญ่เหมือนกัน ใส่ถุงมือด้วยนะมันใส่ถุงมือไม่ได้นะเพราะว่าเขาขายนะเนี่ยนะไม่ใช่แบบเราไปเก็บกินเองเนาะ brown rice. Nó cay nó cay. Hả nào sốt xèo, ê na tu. Nà mê lê. Các cháu có thể ăn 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 Tôm yum, yum mama, mama tôm yum, nè cá, rồi <laughs> cái <laughs> khay. ไข่ไข่ไข่กูต่กูยกกไขกูตะโอ้โหอไข่ฮะมอไข่ก้นอลองกิงนอยูชิฮชีฮะย่าตะปุ่มหัวตะปุปุมหวรีเนฮะอยาตชีฮัเป็นลองยุ่ยยฮตียูชีฮัชิฮะอย่าพาลิคเนซ่แต่สิทีามบอชิกงเนยทอินเนีทอพาคนๆๆแต่คนเนายบอกอจาม หนุลีตัวเต็มหมดเต็มหนูเม่เนี้ยเท่ารถพาแขกอะเนี้ยขอนอ่ะหนชิเค่อหแต่สิ่งที่ต้องบอลอชีวิเนี้ยตยู่จูซักวันอางอ่ายู่บ่อตัต้นนี้ยเนี่ยไม่เปนไยอ่างเดเนี้ยตั แต mm ่อันหาทําอะสรจีม่แตวดาฉนตอจู่มองน่ะบชัดสิพทีจอน่ะก็忘记了ว่าตอจู่จู่มอเออเัน่มองเสียดายบตาสิต่ไม่สิงนเ้องอือฮึ

ยิ่งตัห้โอ้โมเสียงนกโอ้ก็ตันอนอะนี่กูิตัวหอแต่สุดยังได้ยัเลยย่จะโอ้จะตอนอนจะตเอ ก็เลยมาตัดซื้อของลุกม,มายิงเตาห่อตอนตเฮ้ยใหญ่มากอันนี้เอาไปกินเอาน,นี้เอาไปกินเอาน,นี้ไปกินอันนี้ใหญ่มากเลยใหญ่มากใหญ่มากวันนี้นะมืดค่ำแล้วนะคะก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะมันเริ่มตั้งแต่เจ็ดโมงเช้ายันเจ็ดโมงแรงแล้วเนี่ยนะคะได้ตั้งสิบสองชั่วโมงเลยวันนี้นะคะ ก็อย่าลืมมาชมคลิปหน้านะคะคลิปหน้านะคะจะเป็นคลิปที่บลูเบอร์รี่โดกโดกนี่แหละนะคะแปลงนี้เลยนะคะโอเคนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะแล้วก็สู้ๆกันไปจ้าอย่าลืม subscribe ฝากกดไลค์ like, กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ thank you very much on my friend t s u p c o r t support my arm Picking blueberry today, okay. And hopefully you guys enjoy it. Anything, let me know, okay. So I will reach back to you guys. Just comment, just comment on my friend. I'll see you. Bye bye. Good luck to you all.